เพราะผมว่ามันจำเป็นนะบางทีเราบอกแค่ว่าเราอยากได้ สังคมที่ใช้ดนตรีเป็นการพัฒนาชุมชน แต่พอมันไม่มีcommon goal ด้วยกันนะครับว่าเราจะทำอะไรที่มันเกี่ยวกันเนี่ยมันอาจจะยาก
แผนงานสำคัญทั้งการเปลี่ยนอาคารพิพิธภัณฑ์ดนตรีอุษาคเนย์เป็นศูนย์การเรียนรู้ โปรเจกต์เทศกาลดนตรีและงานประชุมวิชาการ คือส่วนหนึ่งในหลายโครงการที่ณรงค์ ปรางเจริญ คณบดีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล ร่างขึ้นในโปรเจกต์นครปฐม City of Music แม้แนวคิดส่วนหนึ่งจะตั้งอยู่บนการนำต้นทุนทางดนตรี มาเปลี่ยนเป็นเม็ดเงินจากอีเวนต์และการท่องเที่ยวหากสำหรับศิลปินศิลปาธรปี 2550 นั่นเป็นเพียงความเข้าใจส่วนเล็กๆเท่านั้น เพราะสำหรับเขาพื้นฐานของโครงการนี้แทบไม่ต่างจากโปรเจกต์ที่เคยทำสมัยเป็น composer อยู่สหรัฐอเมริกา หากความหลากหลายของนครปฐมคือโจทย์ที่ท้าทายมากกว่า
คือปูมหลังมันมาจากตอนที่ผมอยู่ที่อเมริกาแล้วเราก็ทำโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Music for Life สำหรับที่ Pacific Symphony นะครับเราก็เข้าไปช่วยชุมชนเราแจกไวโอลินเข้าไปให้สำหรับ ชุมชนฮิสแปนิกของน้องที่เป็นเม็กซิกันทั้งหลายส่งครูไปสอนอะไรเงี้ยแล้วก็พัฒนาความเป็นอยู่ของเขาให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นพอกลับมาเนี่ยครับผมรู้สึกว่านครปฐมมันควรจะต้องคือถ้าเราอยู่แล้ว เมืองทั้งเมืองไม่ได้พัฒนาเลยเนี่ยแปลว่าเราอยู่แบบไร้ประโยชน์งั้นทำยังไงที่เราจะพัฒนาชุมชนนะครับก็เราก็เลยออกไปเริ่มคุยกับชุมชนไปเทศบาลไปหลายที่ครับแล้วก็เอาดนตรีเข้าไปช่วยเขาจนในที่สุดเนี่ยครับมันก็ มีเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์เข้ามานะครับเราก็ได้พูดคุยแล้วก็ไปสำนักงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้เริ่มพูดคุยนะฮะแล้วก็ดู criteria ของยูเนสโกเราก็เลยคิดว่าเราเนี่ยน่าจะสมัครนะครับแล้วก็ขออาสาช่วยชุมชนในการที่จะสมัครเป็น UNESCO Creative City นะครับ
City of Music เป็นหนึ่งใน7สาขาของเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก โดยคัดเลือกจากเมืองที่มีดนตรีเป็นแกนหนึ่งของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สำคัญทั้งในด้านการจ้างงาน วัฒนธรรม และการสร้างประโยชน์ทางสังคม ซึ่งปัจจุบันมี 47 ประเทศทั่วโลก ถ้านครปฐมได้รับเลือก ไทยจะเป็นประเทศแรกในคาบสมุทรอินโดจีน ที่มี City of Music ของตัวเอง แต่สำหรับคณบดีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มองว่า นี่ก็ยังอาจไม่ใช่เป้าหมายสำคัญ
เราไม่ได้สนใจว่าเราจะได้รับการ รับรองจากยูเนสโกแล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเราไปยังไงนะฮะเพียงแต่ว่าเราต้องมีตัวตนของเราเองในการที่เราจะเอาไปเสนอให้กับยูเนสโกนะครับ เราโฟกัสไปที่วัฒนธรรมดนตรีพื้นบ้านด้วยนะครับชุมชนดนตรีจีนที่บางแหลมอย่างเงี้ยครับหรือว่าตระกูลแก้วบูชาแบบนี้ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานในการทำดนตรีนะครับอาจารย์หมอภูลพิษให้หนังสือผมมาเล่มหนึ่งเป็นแบบสำรวจ ตระกูลนักดนตรีในนครปฐมซึ่งมากกว่า 300 ครอบครัว แบบนี้เป็นต้นซึ่งเราก็เอาข้อมูลเหล่านั้นนะครับมาพัฒนานะครับในการที่จะทำยังไงก็ได้ให้วัฒนธรรมเนี่ยเข้ามาอยู่กับสิ่งใหม่ๆแล้วก็ในที่สุดเนี่ยครับเราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม
คณะทำงานของนครปฐม City of Music มีแผนจะยื่นโครงการเสนอต่อองค์การยูเนสโกภายในปีหน้า ซึ่งอาจจะเป็นโอกาสด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยว รวมถึงผลักดันให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางดนตรีอุษาคเนย์ที่นำต้นทุนทางวัฒนธรรมดนตรีในพื้นที่มาแปลเป็นพลังในการขับเคลื่อนการพัฒนาเมือง